เมคเป็นคุยจะ
ไม่คุยเหรอ
ไม่คุยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวมันคุยมันจะฆ่าไม่ฆ่าแล้วแกเนี่ยฆ่าแกแล้วคุย อีกแล้วเหรอ
คุยกันเรื่อยๆแบบ
ตุ้ยแกอย่าทำเก๊กหน้าแกให้ธรรมชาติหน่อยตุ้ยขอร้อง
แฟนสัก
ธรรมชาติเนี่ยตื่นมาเป็นอย่างนี้เลยนะ
รอเลย
ไปครับ
อ้าวยังไม่เริ่มอีกเหรอ
อ๋อยังมาชันออฟเหรอ
ช่างภาพไหน
ครับผมจริงๆเราก็ต้องให้พี่เขาสัมภาษณ์ด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่สัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าไปคุยกับพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาจะกริ้ว นะครับผม
ดีนะไม่อัดเทปได้มันสงสัย
แม่สาวเสื้อกล้ามของเรา
อะไรนะ
แม่สาวเสื้อกล้ามเรา
สาวใหญ่สาวใหญ่
ขอร้อง ไม่ชอบนะพี่เจน แต่มันเก่งนะเห็นนักร้องเนี่ยมันตีฟันดาบนั่นน่ะ
อันนั้นไง
ฝึกมาใช่ไหม
เรื่องฟันเนี่ยชอบรักแต่ฟัน
ฟันดาบฟันอะไรตุ้ยที่ชอบอ่ะ
เอามา นี่เขาเองเอาแค่เห็นผมหูแค่นั้นเองเลยนะแบบว่า
โอ้ยเอาผมแกเอาอันนั้นใส่แหละ
ป้ามานั่งแทนคุยเลยดิ
ถ้าหน้าป้าต้องเห็นหน้าป้านะเห็นผมไม่เอานะบอกให้นั่งแล้วอ่ะ แต่ไอ้ด่าเอา
จริงๆฟิตเนสป่ะคุณแม่
ไม่ได้เล่นเลย ก็มีแค่นี้แหละ
ทำไมตุ้ยดูท่าทางตุ้ยแบบมันก็แมนจังเลยแบบร้านนั้นฝึกมาใช่ไหม คือไม่ได้ท่าสวยคือแบบมันจริงจังดีตุ้ย
ช็อปเดือน
เขาก็อย่างบางคนอาจจะท่าสวยแต่ว่านี่แบบ
แต่มัน inner มันมาพี่พอมันเข้าฉากมันต้องฆ่าพม่ามันจะมองเอ็กต้าเป็นพม่า
แสดงว่ามันใช่ไหม
จริง inner มันมา
คิดถึงสมัยก่อนที่แบบ
เหมือนใส่ชุดทหารมันต้องอย่างเงี้ยนี่เหมือนกันพอถือดาบว่า action ปุ๊บ
นึกถึงตอนเสียกรุงไปใช่ไหม เสียกรุงใช่ไหม
ถึงแบบว่า
ตอนที่กูฉันเสียกรุงใช่ไหม
รักชาติเยอะไหม
โอ้โห จริงๆอะอยากให้คนไทยดูไงมันจะได้รักกัน
ที่ตรงไหนที่อยากรู้ อยากรู้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความรักชาติอยู่ตรงไหนวะ
ความรักชาติ
อยู่ตรงไหน
รักกันนี่ก็ถือว่ารักชาติแล้ว ชาติก็ไม่สั่นคลอน
อะไรนะ
ชาติก็ไม่สั่นคลอน เจอสับเข้าไปเป็นไงล่ะ
นี่หนักกว่าอีกเยอะ
โอเคครับผมเดี๋ยว พี่เขากลิ้วครับผม
ใครดีวะ
เฮ้ยมัน1 2 3
เดี๋ยวอีก3ลูก
จ้ะ
นิ่งๆ เดี๋ยวพาไปคุย
จะฆ่ากันอย่างเป็นตายเลย
อะไรนี่
ไม่สาวใช่ไหม
อ้ำ
ออกยากออกยาก ออกยากหมดเลย ออกยากหมดแล้ว แกไม่
มือออกมาเป็นอย่างนี้ดีกว่า
แต่รุ่นโอเคนะ
มองหน้าเลย มองรอบเลยก่อนหนึ่งสอง
สองตัว
เดี๋ยวมามองกล้อง
สองตัวเลย
ครับ ผมเปลี่ยนชุดแล้วเจอกันในห้อง
นี่แบบว่ามันใหญ่
<laughs> อะไร อีกนาน
คือพี่ก็แบกมา สุดยอดเลยพี่น้ำ
เห็นตู้เย็นขึ้นที่เปล่า
ตู้เย็นเคลื่อนที่อันนี้เย็นเลยแหละ
<laughs> ก็อย่างเห็นตู้เย็น
สุดยอด
<laughs>
นี่แหละนี่แหละนี่มันเป็นอย่างนี้แหละ
อันเนี้ยมะนาวโซดา
อย่างนี้แหละ
อืม
อยากกินในโลก
อืม
เปลี่ยนกางเกงละ
อีกนานเนี่ย